มื้อนี้
สวัสดีครับสบายดีพี่น้องป้องปลายเมื่อทุกคนพี่น้องพาพี่น้องมาบ่นี่ เมนูแซ่บๆพี่น้องเอ้ย ตำมะละกอตำมะฮุงแก้มกับกุ้งสดพี่น้องมาโตมามาพี่น้องมา ผักหลายอย่างหลายแนวบ่นี่ มามา กินน้ำกันพี่น้อง ครับ มากระถินมากระถินอ่อนพี่น้องเอ้ย มากระถินอ่อนมามาพี่น้องมา กุ้งสดๆพี่น้องเอ้ยนี่แกะเขาแกะเรียบร้อยเนาะ แกะกุ้งเรียบร้อยพี่น้องเนาะ มามาได้ทุกคนเด้อ ตรวจจากคือเก่าย่ำ ย่ำเที่ยงพี่น้อง ครับขนาด เสียดายแต่ว่าไม่เก็บหมูพี่น้องเลย หิน หินอ่อน กุ้งสด อ๋อน้ำนัวไม่รู้ อืม นี่ปู ก้ามปูก็มีปูดอง ผักบุ้ง อืม มันหยังอ่ะ
เป็นกันเนาะเออ
อืม กินไหม
นั่งลง
กินข้าวเที่ยง เอาเอา เทียใส่กันแล้วบัด อูปลาหน่อยพี่น้องเอ้ยอืม ปลาขาหน่อยอู มัน กุ้งสด มาเด้อทุกคนเด้อ แซ่บๆกันย่ำเที่ยงพี่น้อง เอาไปต้นใหญ่ง่วง ไปลวกของเขาน้ำพี่น้อง เขาว่าท่านทุกข์ท่านพ่อเกี่ยวอยู่ อีกประมาณจักอาทิตย์หนึ่ง หนึ่งอาทิตย์ ก็จะได้เกี่ยวพี่น้องเลย กุ้งสดๆเอาละ พี่น้องเลย มันเป็นหน่อย ที่จงไว้ลูกสาวอยู่
แซ่บ
อืม มันกล้าเขาเกาะ เนาะ อืม เนาะ แซ่บ
เสียงกราบดิ
ให้มากินเผ็ดบ่ได้
ได้หรอ
ได้ยัง
ด้วย มันได้คือ
กุ้งสดเป็นตัวเป็นตัวเลยพี่น้องเลยเนาะ คำละตัวเลย ซื้อมากิโลหนึ่ง บอกลวกแช่โซดา อืม บ่กินข้าว อืม คักขนาด ถั่วเป็นสองสีของถั่ว อืม ผมอยากเขาวางแขนพอดี เอากุ้ง กุ้งสดๆ ปูบสดเป็นกับปูดอง
กูยัง
อืมเอากุ้งเลยกุ้งสด
ว่า ว่าว่าสิจับให้พ่อกิน
ลองกินหน่อย อืม อืม ครับ อืม ลูกสาวมันเขากล้องนะลูกสาวหลานพี่น้อง สาวกกพันบางทีบ่กล้าเขากล้องอาย อืม อืม ยังย่อให้อีก เอา กินไปเรื่อยพี่น้องเนาะส่วนหนึ่งที่ เป็นเผ็ด
มาไม่ลูกนี่นี่
เอาพี่น้อง คลิปนี้ เอาไว้สันก่อนพี่น้องเนาะ มักก็ได้จากใจกระแชร์เพิ่มเด้อน้อยหนึ่งที่เอาไว้ให้ลูกสาวเขากก เพิ่นบ่กล้าเขากล้องพี่น้องเลยเนาะ กุ้งไข่ใหญ่ๆพี่น้องเนาะ
ว้า
ยังน้อยหนึ่งมาลูกสาวเพิ่นอยากกินน้ำ เนาะ เอา
มือกะ
คำหนึ่ง อืม อืม ตัวลวก โอเคพี่น้องเนาะเอากันคลิปนี้ สบายดีพี่น้องสวัสดีครับ